คุณเคยมีอาการปวดต้นคอ ปวดไหล่ ปวดสะบักไหมคะ รู้สึกปวดมึนศีรษะ หนักท้ายทอย จนบางทีรู้สึกมือชา แขนชา ตาพร่ามัว สมองล้าไหมคะ โรคกระดูกคอเป็นโรคที่พบบ่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่ชอบก้มหน้าดูมือถือ ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือคนที่มีภาวะกระดูกคอเสื่อม สำหรับโรคกระดูกคอ ทางการแพทย์จีนได้จัดอยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดจากเส้นลมปราณติดขัด ส่งผลให้เลือดไหลเวียนช้าลงและเกิดภาวะเลือดคั่ง ไปกีดขวางการไหลเวียนของเลือดจนเกิดอาการปวด ซึ่งสอดคล้องกับหลักการการวินิจฉัยและการรักษาอันสำคัญของการแพทย์จีน ปวดแสดงว่าไม่โล่ง โล่งแล้วก็จะไม่ปวด ส่วนพิษเย็นและพิษชื้นที่สะสมอยู่ในเส้นลมปราณบริเวณคอบ่าไหล่นั้นจะจับตัวเป็นก้อน ทำให้เส้นลมปราณและหลอดเลือดมีการติดขัดมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เส้นเอ็น กล้ามเนื้อ และกระดูกคอได้รับการหล่อเลี้ยงจากเลือดไม่เพียงพอจนเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว โรคกระดูกคอสามารถดูแลได้จากต้นเหตุ อย่าปล่อยทิ้งไว้เรื้อรัง การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนหรือผู้เชี่ยวชาญเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02 751 4399 หรือแอดไลน์ ID LINE @ENWEI.